เริ่มแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาแบบเร็วๆเลยนะครับนี่ฝนเพิ่งตกนะครับฝนเพิ่งตกแต่งตัวอาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับหลุดลุ่ยเพราะวิ่งหนีฝนมานะครับวันนี้ก็จะปิดจมูกหน่อยนะครับ เปิดจมูกอยู่หลายวันแล้วเสยผมนิดนึง วันนี้ก็มากับสไตล์รถครอบครัวรถ7ที่นั่งแล้วแต่นะครับว่าจะเป็น MPV หรือ SUV นะครับแต่เริ่มต้นที่ Isuzu MU-X ปี 2018 นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 3,000 นะครับตัวนี้สีขาว ดูก่อนนะครับพูดผิดนี่อายก็เลยนะครับ ถูกนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 ต้องบอกค่าตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นราคานะครับ 879,000 บาทนะครับกับสีขาวมุกนะครับรถมือเดียวนะครับสภาพสวยๆนะครับ มาจากโรงงานนะครับเดิมๆนะครับยังรักษาคุณภาพมาจากโรงงานนะครับไฟไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนใหม่นะครับกระจังหน้านะครับยังเป็นของเดิม นะครับมาถึงนะครับไฟตัดหมอก นะครับมีคิ้วต่างๆนะครับ มันดูสวยงามขึ้นนะครับดูมีมิติขึ้นนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วน บอดี้ตัวถังนะครับเดิมนะครับเดิมสนิทไม่เคยไปโป๊ะไม่เคยไปทำสีไม่เคยไปกระแทกมาจากที่ไหน นะครับส่วนล้อก็เป็นอลอยนะครับ ล้อเป็นอลอยนะครับขอบเดิมจากโรงงานนะครับใช้ ล้อลอย18นะครับตัวนี้ ถือว่าสวยงามนะครับใครที่เป็นแฟนของ Isuzu นะครับอยากได้รถ SUV สักคันนะครับแนะนำและนำเสนอเลยนะครับคันนี้นะครับ MU-X นะครับปี 2018 นะครับสีขาวมุก ขับดีแน่นอนนะครับขับ2นะครับเครื่อง 3,000 นะครับวิ่งระยะทางไกลๆนะครับบอกได้เลยครับว่าประหยัดน้ำมันหลายคนคิดว่าเครื่องใหญ่ จะกินน้ำมันเครื่องเล็กจะต้องประหยัดน้ำมันเครื่องเล็กนะผมบอกได้เลยนะครับว่า ถ้าน้ำหนักเท่ากันวิ่งระยะทาง ไกลๆนะครับจะสู้เครื่องใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะเครื่องใหญ่มันไม่ต้องเค้นนะ วันนี้นะครับฝนตกนะครับที่ อื่นนะครับแถวอื่นนะครับฝนตกบ้างไหมผมไม่รู้นะครับแต่ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับก็ ดูแลรักษาตัวกันหน่อยนะครับก็ใครที่น้ำท่วมนะครับก็ขอแสดง ความ เป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าอุทกภัยนะครับเกิดขึ้นได้นะครับเขาเรียกว่าภัยธรรมชาตินะครับไม่อยากให้เกิดแต่ถ้าเกิดแล้วนะครับเราต้องหาวิธีนะครับแก้ไขนะครับ สวดมนต์ไล่ไม่ไปนะครับผมบอกได้เลยนะครับ สวดมนต์ไล่ไม่ไปนะครับ ให้แม่น้ำแยกนะครับแม่น้ำหนีหรือว่าแม่น้ำแหวกก็ไม่ได้นะครับไม่ใช่ชาละวันนะ ไม่ใช่ไกรทองนะครับที่จะถือเทียนนะครับ แม่น้ำแยกได้นะครับอันนี้ไม่ได้นะ
ชัยภูมิครับ
ใช่นะครับมาดูภายในมาดูภายใน เพราะว่าวันนี้จะไม่วนรถนะครับจะเปิดให้ดูทีละนิดนะครับเพราะว่ามันแคบนะครับดูภายในนะครับภายในของเขานะครับจะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยขอบลายไม้นะครับแล้วก็เบาะก็จะเป็นสีเบจนะครับและดูนะครับสภาพภายในนะครับใหม่กิ๊กๆใหม่จริงๆนะครับใหม่มาก นะใหม่มาก นะครับ รถคันนี้นะครับรักษาดีนะครับเจ้าของรักษาดีนะครับใครซื้อต่อไปใช้งานนะครับบอกได้เลยไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับส่วนใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกผมนะครับแล้วก็ทีมงานที่อยู่เบื้องหลัง นะครับ เดี๋ยวนะครับผม
ส่วนใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกผมนะครับแล้วก็ทีมงานที่อยู่เบื้องหลัง
นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามานะครับให้ดูนะครับเบาะ หลังเบาะมันคืออะไรนะครับตะขอเกี่ยวโอเลี้ยงนะครับรับน้ำหนักได้ถึง4 กิโล นะครับมีทุกรุ่นนะครับรถ SUV รถญี่ปุ่นไม่รู้ทำไมนะครับชอบทำมานะครับตะขอ นะเปิดเลยนะครับข้างหลังให้แสงมันได้เข้านะครับยิ่งผมมายืนบังแสงอีกนะครับตัวดำก็มืดสนิทนะครับ อ่ะข้างหลังนะครับพับลงไปนะครับมันจะเสมอ นะครับไว้วางของได้ นะครับไว้วางของได้นะครับสวัสดีครับอาจารย์สนองนะครับไหนวัวนะครับแชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์สนอง นะตัวนี้ก็ข้างหลังนะครับแล้วก็มีตัวเสียบนะครับไฟบงไฟบ้านได้นะครับ เห็นไหมครับ120นะตัวนี้ แล้วก็ข้างหลังนะครับ แอร์นะครับก็จะเป็นแอร์หลุมนะครับ มีตรงแถวนะครับ3แถวนะ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับซ้ายขวานะครับ ไม่ได้ว่าคนนั่งข้างหลังนะครับแคบลำเอียงกูวางอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็วางอุปกรณ์ตกเบ็ดเอ้ยไม่ใช่นะครับ อุปกรณ์ตกปลาเอ้ยไม่ใช่นะครับแล้วแต่ใครจะใช้อะไรนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วแต่ใครจะใช้อะไรนะครับ นั่นแหละครับเห็นนะครับ ปิดได้นะครับ เปิดแบบนี้นะครับปิดได้นะครับหรือจะถอดยกออกเลยก็ได้นะครับ มันจะเป็นตัวดูดนะครับแม่เด็ก นะใส่อุปกรณ์นะครับเล็กๆน้อยๆได้นะครับรองเท้ากีฬานี่ใส่ได้นะ นะเก็บปืนนะครับถ้าเก็บปืนนะครับถ้าปืนยาวก็ต้องผ่านี้ออกก่อนนะครับวางตามยาวเลยนะครับเจาะเขาเรียกเจาะ นะแล้วแต่นะครับใครจะเอาไปใช้สอยเอาไปอะไรบางคนก็เก็บพวก รองเท้ากีฬาถุงเท้านะก็เก็บไว้แล้วก็ปิดนะครับเพื่อไม่ให้กลิ่นออกนะครับแล้วแต่ ว่าใครจะใช้แบบไหนนะครับส่วนบั้นท้ายของเขานะครับสวยงามนะครับสาวน้อยนี้ไม่เคยมีใครโดนมาเฉี่ยวมาอะไรนะครับ เดิมๆนะครับสาวน้อยบั้นท้ายเดิมๆนะครับน็อตอะไรนะครับสวยงามคมมาก นะ สวยนะครับในราคา 879,000 บาทนะครับรถปี 2018 กันเลยทีเดียวครับลูกค้าครับ ใครอยากได้คันนี้นะครับติดต่อเข้ามาหาตองหนึ่งได้นะครับไม่ใช่เรื่อง ผิดปกตินะครับเราอยากได้รถสวยๆนะครับเราก็ต้องโทรมานะครับหรือเราจะให้ตองหนึ่งเอาไปให้ดูถึงบ้านหรือเราจะโทรมาปรึกษาเรื่องจัดไฟแนนซ์ โทรมาเบอร์ไหนแล้วครับท่านครับ 0868656996 นะครับเบอร์นี้นะครับ ถ้าโทรไปติดเบอร์อื่นก็บอกว่าขอสายไอ้คนอ้วนๆดำๆนะครับผมเองนะครับมาต่อ นะครับคันนี้สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับกู้ไฟแนนซ์ได้ล้นนะครับรถคันนี้นะครับกู้ได้เต็มกู้ได้ล้น นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องว่า จะกู้ได้ไม่เต็มนะครับดอกเบี้ยก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับแล้วก็ดูภายในนะครับ เก็บมากพ่อแม่พี่น้องเก็บจริงๆนะครับเก็บนะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ให้ดูนะครับผมชอบลายไม้เขามากเลยนะลายไม้เขานี่ต้องไปค้นหามาจากป่าเมซอนแน่นอนนะครับดูนะลายไม้นะครับ เคลือบตัวอานก้อนนะครับดูนะครับไม่เป็นริ้วรอยนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับซอกตามตะเข็บต่างๆนะครับลูกค้าครับมันเดิมไร้ที่ติจริงๆนะครับ มันเดิมไร้ที่ติจริงๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับยังอยู่ครบ นะไม่มีชำรุดไม่มีเสียหายนะครับพวกปุ่มกดนะครับตัวหนังสือดีคมมากจับไม่ได้มันบาดมือ นะครับ จับไม่ได้นะมันบาดมือนะครับไอ้คำว่าคมนะครับคือมันยังไม่ถลอกครับท่านลูกค้าครับ มันยังไม่ถลอกครับดูนะครับ นี่คือรถ MU-X นะครับ Isuzu MU-X เครื่องยนต์ 3,000 นะครับขับ นะครับ ท่านลูกค้าครับโอ้โห นะให้ออปชั่นมาขนาดนี้นะครับสมรรถนะรถดีนะครับช่วงล่างดีเครื่องยนต์ทนนะครับขึ้นรู้กันอยู่นะครับว่า Isuzu นะครับเครื่องยนต์ก็ทนขนาดไหน นะแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวขับ2นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะผมชอบเบาะเขามากก็ทำเบาะได้สวยมากนะและมันดูสะอาดตาดู clean นะครับเบาะไม่มีขาดนะครับไม่มีย้วย นะครับ ส่วนข้างบนนะครับนี่ยังไล่ขอบเย็บหนังนะ นี่เป็นหนังนะครับเนี่ย ครับหนังนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อนะครับต้องลองมาที่โชว์รูมนะครับแล้วก็จับดู นะครับมันเป็นหนัง
มาเพื่อจับ
นะครับไม่ใช่หนังตะลุง นะ นี่นะครับส่วนตรงนี้นะครับ ก็ไว้ใส่ของได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีจอ นะครับมีจอสัมผัสนะครับ มีเนนะครับตัวนี้กระจกต่างๆก็จะเป็นตัวตัดแสงออโต้นะครับรถระดับนี้ต้องมีออปชั่นแบบนี้อยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหน้า นะครับ พามาดูข้างหน้านะครับ นี่นะครับ นี่พ่อแม่พี่น้อง ดูความสะอาดนะครับความสะอาด ดูนะครับว่ามันเนียนตาขนาดไหน นะครับดูนะครับ ห้องเครื่องนะครับ สวยๆ นะครับสะอาดสะอาด นะรถดูแลมาดีนะครับบอกได้เลยนะครับคันนี้สภาพสวยมาก นะครับสภาพสวยมากนะครับแล้วก็ ดูนะครับแผ่นเพจนะ แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจยังไม่แกะเลยยังไม่แกะถุงเลยดูใกล้ๆนี่ครับดู นะครับและสีตรงนี้แต้มมานะครับ แต้มมานี่คือ QC จากโรงงานนี่ตามติ๊กเนี่ยเขา ได้รู้นะครับว่านี่คือ ผ่านการประกอบมาแล้วก็ต้องผ่าน QC หลาย QC นะครับติ๊ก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 ว่ารถด้วยการผ่านการตรวจสอบต่างๆและสีมันยังอยู่เดิมแสดงว่ารถมันยัง สวยจริงๆสภาพเครื่องแห้งเลยนะครับไม่มีเยิ้ม นะครับไม่มีเยิ้มนะครับเห็นไหมครับสภาพเครื่องแห้งๆน็อตไม่มีขยับ นะ แล้วก็ตามซอกตามคานตามน็อตฝาโปร่งเดิมหมดนะครับ ABS ที่สุดของที่สุด นะครับบอกได้เลย ที่สุดของที่สุด นะครับ นะคันนี้ รับรองท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับปี 2018 เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ MU-X สีขาวมุกนะครับรถมือเดียวสภาพสวยๆกิ๊บๆนะครับ 879,000 บาทกู้ไฟแนนซ์ได้เต็ม ถ้าอยากกู้เต็มก็ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 17,000 บาท 18,000 บาทนะครับแล้วแต่เราจะเลือกปีผ่อนนะครับแต่ดอกเบี้ยท่านได้แน่นอนเริ่มต้นที่ 2.79 นะครับส่งเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับแฟนที่รักอีซูซุ นะครับสำหรับแฟนที่รักอีซูซุนะครับ นี่ขนาดผมสูงนะครับผมยังต้องกระเย่งเลยนะครับเนี่ยนะ ให้ดูนะครับแต่ ปิดแล้วนะครับปิดแล้วนะครับ สวยงามจริง นะครับสวยงามจริงจำป้ายทะเบียนไว้ นะครับจำป้ายทะเบียนไว้ว่านี่คือ Isuzu นะครับ MU-X นะครับ Isuzu นะครับ MU-X ปี 2013 เครื่องยนต์ 3,000 ขับ 2 ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ว่าจะจากไปแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงนะให้ดูอีกนิดนึงนะโยโย่นะครับ ผมเห็นใน TikTok เขาชอบทำไม่ใช่ เป็นคุณหมอฟันอยู่คนหนึ่งโยโย่นะครับผมไม่บอกว่าใครไปดูกันเอาเองนะครับชอบแต่งตัวโยโย่นะ คันนี้นะเป็นโตต้า เห็นหน้าชัดๆแบบนี้นะครับหลายชั้นแบบนี้นะครับเหมือนนักรบแบบนี้นะครับนี่คือเวลไฟ ต้องเป็นปี 18 ขึ้นนะครับหน้าตาแบบนี้ ปี 18 ขึ้นนะครับวันนี้ 2.5 ZGE ชั้นท็อปของตัวน้ำมัน ท็อปของตัวน้ำมันนะครับไมล์อยู่ประมาณ 40,000 โล นะครับท็อปของตัวน้ำมันวันนี้ผมขายให้ในราคา 2,750,000 บาทเท่านั้นเอง 2,750,000 บาทเท่านั้นเอง ส่วน นะครับคันนี้ข้างๆหลายคนบอกว่าแล้วมันคืออะไร นะครับตัวนี้คือนิสสันนะครับเซรีน่า ชื่อเหมือนนักเทนนิสนะครับนิสสันเซรีน่า พี่น้องกับใครไปสืบเอานะครับนิสสันเซรีน่าเป็นรถของค่ายนิสสันไฮบริดเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ เป็นรถคล้ายๆรถ7ที่นั่งนะครับแต่เขาไปทำเป็นเบาะใหญ่มานะครับเป็นคู่หลังนะครับนั่งสบาย ปี 2017 ผมขายในราคา 1,090,000 บาทรถใหม่ประมาณ2.7 ล้านนะรถใหม่นะ2.7 ล้านนะครับสวยๆนะครับบอกได้เลยส่วน นะครับ คันนี้ นะครับ โตต้านะครับเอาผาดรถปี 2013 นะครับรถมือเดียวไฮบริดนะครับคันนี้สภาพสวยมากเช็คศูนย์ตลอด วันนี้ขายในราคา 1,190,000 บาท 1,190,000 บาทกู้เอาไปล้นๆเลยนะครับกล้องรอบทิศทาง นะครับกล้องรอบทิศทางนะ ฝากด้วยนะครับ โตต้าเอาผาด นิสสันเซรีน่า โตต้าเวลไฟนะครับและพระเอกของเราโยโย่ ก็คือ Isuzu นะครับ MU-X โยนะครับปี 2018 นะครับราคา 879,000 บาทย้ำนะครับ 879,000 บาท 0868656996 ถ้าท่านโทรมา หาผมนะครับท่านจะได้แต่รถสภาพสวยๆนะครับวันนี้ผมตองหนึ่งต้องขอสวัสดีครับ
ไปครับ3